ป่งใหม่แล้วมันยังมีฮากอยู่ ยอดมันป่งขึ้นได้สองสามยอดแล้วลวกลงเลยมัน แดดมันเผาคัก แดดเผาคักเผาแหน่ ขอบคุณสามล้านดวงใจเด้อพี่น้องแดดหลายจนหน้าเหลืองเหือเลยบัดนี้ มันร้อน ร้อนคักร้อนแน่ เลยหน้าเหลืองปานปูกี้เด้อบัดนี้ ร้อนหลาย ร้อนคักร้อนแน่พี่น้อง ร้อนแรง โอ้ยร้อนแรง อึบอึบอึบ ฝนตก เมื่อคืนนี้แรงแรงตื่นเช้าขึ้นมาแดดคักแดดแน่ร้อนร้อนคักหลาย มัดผมกันบ่ร้อนแรง หายางมามัดผม ไปอั่น ข้างบนไปถูเรือนก็ล้างห้องน้ำข้างบนมาเลย ร้อนหลายก็เลยมาอาบน้ำพออาบน้ำแล้วพอมาขึ้นไลฟ์ก็ร้อนอีกแล้วบัดนี้ ร้อนเหี่ยย้อยเหี่ยหยางแล้ว ขอบคุณห้าล้านดวงใจเด้อพี่น้อง มัดผมก่อนบ่มัดบ่ได้มันร้อนแรง มัดผมมัดผม ร้อนโอ้ย ร้อน โอ้ยร้อนคักนะฮะเหี่ยย้อยปักๆลง มันยังเช็ดออก เหี่ยย้อย อากาศร้อน เมื่อคืนนั่น ยามมื้อวันมื้อวานนี่ก็ร้อนจั่งซี้ล่ะพอพอตก ตอนกลางคืนมาฝนตกว่าซั้นไคอยู่ฝนตก คันฝนบ่ตกก็สิร้อนคักกว่านี้ นี่ไคอยู่ฝนเป็นหยังบุญอยู่ฝนตกเมื่อคืน ตกแรงอยู่เมื่อคืนตกแรงแรง แฮ่งบ่ลุกขึ้นมาดอก ฝนตกแรงอยู่แต่แฮ่งบ่ลุกขึ้นมา ลางเทื่อสิลุกขึ้นมาถ่ายคลิปบ่ลุกเลยงวดนี้ ถ่ายคลิปฝน เข็ดตอนที่ฟ้ามันลงแล้วบัดทีนี้ อั่น กำลังถ่ายคลิปอยู่แสงฟ้าเปรี้ยงบัดนี้ โทรศัพท์หลุดมือเจ้าของก็กระเด็นไปทางอื่นพู้นน่ะ เลยบ่เอาอีกเลยบัดนี้ย้าน แทนที่สิได้อั่น อันนั้นโทรศัพท์หน้าแตกยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดใหม่อยู่นี่ ไปถ่ายทำจั่งซี้แหล้ว ก็เลยตกลงว่าสิถ่ายคลิปงามงามโอ้ยบ่เป็นท่าสิเอาชีวิตไปบ่รอดฟ้าร้องเปรี้ยงบัดหนึ่งโอ้ยก้นขี้ถังเบิดโทรศัพท์ก็กระเด็นไปคนละหม้องเลยเออมาเลยสิตายญ้อนเลยบ่เอาเลยบัดนี้เซาบ่ออกไปถ่ายเลยบัดนี้ย้านฟ้าคันคันฝนตกธรรมดาฟ้าบ่ร้องบ่หาวไคอยู่อันนั้นล่ะโอ้ยแสงนี่ปานกันกับเส้นขนมปุ้นเอาโลดลงมาแต่ละเที่ยเปรี้ยงปังเปรี้ยงปังโอ้ยพี่น้องปุบปับปุบปับอยู่เลยบ่กล้าบ่กล้าเลยบ่เอาเลยย้านแรงบ่เข้าไผออกไผเนาะฟ้ามันเห็นนั่นลาบหมูตำบักหุ่งอยากกินบ่พี่น้องอันมันเป็นปฏิทินรูปรูปอันอันเนี้ยปฏิทินก็สิมีกล่องข้าวเหนียวนำก็มีทอดเป็ดหรือทอดไก่ก็บ่รู้นะแล้วก็สิมีลาบลาบกับอั่นตำบักหุ่งกับแจ่วกับผักกินแบบประเพณีภาคอีสานเป็นจั่งซั้นนั่งแหน่ก็หาวอีกละเลยสิอยากนอนแล้วบัดนี้นั่งแหน่ก็หาวเงียบเงียบพี่น้องแดดแดดปานใดยังอยากนอนนี่แดดบดเดะนี่คันเป็นจั่งซี้แดดบดแดดบดแล้วแดดบดแล้ว